สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เนาะจ้าแอดจอยก็มีแนวทาง หวยรัฐบาลไทยเนาะจ้างวดประจำของวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมคือเก่าตามเคยเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำของวันที่หนึ่งเดือนสามเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ สิบหกเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกุมภากันก่อนเนาะสำหรับเดือนสองเนาะจ้าว่าแอดจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้าสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเดือนสอง สูตรสองตัวบนล่างแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวเนาะจ้าก็คือเด่น หก เจ็ดวิ่งรูดจ้า ผลจากสามตัวบนของเฮาออกสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสำหรับ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮามาเนาะจ้า ตัวเจาะเนาะจ้าสำหรับตัวจับคู่แอดจอยจับคู่เข้าไปที่เจ็ดหนึ่งตัวเน้น เต็มเต็มเด้อจ้าโอ้โห สุดปัง สำหรับ อ่าบนเนาะจ้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับสองตัวล่างแปดศูนย์แปดศูนย์ของเฮาน่าเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าโอ้โหเสียดไปเนาะจ้ามีหกศูนย์เจ็ดศูนย์มาแปดศูนย์เนาะโอ้โหเสียดไปแต้มเดียวเนาะเจ็ดศูนย์อ่าลุดไปจ้า สำหรับล่างแปดศูนย์ สำหรับ อ่าสุดสามตัวเนาะจ้าสุดสามตัวนี่มาเบิ่งสุดสามตัวกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าโอ้โหโผดโพบักโมบักแตงเหลือเกินเจ็บใจอยู่นิดนึงสำหรับสุดสามตัวของเฮาเนาะจ้างวดงวดวันที่สิบหกนี่แอดจอยคำนวณได้ เลขสี่นี่อยู่ใน หลักร้อยของสุดสามตัวแต่ว่าแอดจอยจับให้แค่นิดเดียวเองเนาะจับให้แค่สามสูตรเองอย่างชุดนี้เสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้ะสี่หกหนึ่งพ้นออกบนสี่หนึ่งเจ็ดโอ้โหเสียดไปแต้มเดียวเนาะ น่าเสียดายเป็นอย่างมากและแอดจอยกับบริจับวนให้เนาะจ้ะถ้าเกิดว่าจับวนสี่หกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนี่คือเรียบร้อยเลยสามตัวโต๊ด อ่ะสำหรับสูตรนี้เนาะจ้ะสูตรนี้ก็ถือว่าเสียดอยู่เนาะจ้าสี่เจ็ดแปดแต่ว่าแปดนี่แต้มสูงไปนิดหนึ่งเนาะไอ้ตัวบนาจับเอาเจ็ดแปดเนาะจะแต้มสูงไปนิดหนึ่งเนาะ อ่าโอเคจ้ะสำหรับ ผลสรุปแนวทางหวยรัฐบาลไทยแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะผลสรุปวันที่สิบหกเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยกับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางรัฐบาลไทยกับ แอดจอยเนาะจ้ะสำหรับวันที่สิบหกเดือนสองของเฮาแนวทางของเฮากะถือว่าเข้าบนเนาะจ้ะตัวเน้นเต็มเต็มหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้อจ้าอ่ะถือว่า เข้ากันแบบโตเนื่องกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะวันที่หนึ่งเดือนสอง ล่างเก้าสองตัวเน้นเต็มเต็ม สำหรับวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งล่างสี่เจ็ด ตัวเน้นเต็มเต็มโอ้โหเขาตัวเน้นเต็มเต็มกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะขอโมสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแนวทางข่าวแอดจอยกะมีความสุขเนาะจ้ะกะ อย่าพึ่งมันใส่แอดจอยเนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้ะโอ้โหถือว่าได้เฮได้กินได้ดูดกันไปเนาะจ้ะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ หนึ่งเดือนสามกันเลยเนาะจ้า สำหรับวันที่หนึ่งเดือนสามแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดนี้รุ่นต่อจ้าอันนี้ก็ถือว่างวดที่สี่เนาะจะเดินทางมา สู่งวดที่สี่เนาะอ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่สี่ครั้งที่สี่สิเข้า ต่ออีกหรือบ่อันนี้ก็ต้องมารอรุ่นไปด้วยกันเนาะจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้อง กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้ เลขเด่นเลขรูดแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์ เก้า ศูนย์เก้าวิ่งรูดจ้าสำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่มี ศูนย์สาม อ่างวดนี้ก็งวดที่สี่ครั้งที่สี่เนาะจ้าแนวทางสีเดินต่ออีกหรือบอนี่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้าเก้าสาม งวดก่อนเก้าอ่าศูนย์แปดแปดศูนย์ออกไปแล้วเนาะจ้างวดนี้แอดจอบจับให้เนาะ เก้าสามเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดจ้ะ เก้าเจ็ด สำหรับสูตรกันจ้าสูตรกันเดี๋ยวเด้อจ้ะ ชุดกันแอดจอยจับให้อยู่ที่สองห้า สองเจ็ด สองแปดจ้ะ สำหรับสูตรสามตัวจ้ะสามตัวนี่รุ่นกันเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะสามตัวแอดจอยจับให้อยู่ที่สองศูนย์สาม สำหรับสูตรสามตัวงวดนี่ อยู่อ่า เด่นอยู่หลักร้อยแอดจอยได้เด่นเด่นสองเนาะ สำหรับสูตรสามตัวจ้ะ สองศูนย์สาม สองศูนย์ห้า งวดก่อนถือว่าเสียดเสียดกันไปอยู่เนาะจ้ะสำหรับสูตรสามตัวของเฮาเนาะจ้ะเอาไกลแล้วไกลแล้วสูตรสามตัวของเฮา สองเก้าหก สองเก้าเจ็ด แอดจอยขอเพิ่มอีกชุดหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับสูตรสามตัวเนาะ สองแปดสี่ โอ้โห อ่ะแอดแอดจอยขอเพิ่มสูตรหนึ่งเนาะจ้ะสอง แปด สี่ สำหรับสูตรสามตัวเนาะจ้ะ สูตรสามตัวแอดจอยเพิ่มมาสูตรหนึ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นสูตรสามตัวแอดจอยเน้นอยู่ที่สองเก้าหก แล้วก็สองศูนย์สาม สำหรับสูตรกันจ้าเน้นอยู่ที่ สองแปด เก้าสาม เก้าห้า เด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์เน้นอยู่ที่ศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์ห้าจ้ะ นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้างวดประจำของวันที่หนึ่งเดือนสามมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดมาในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า